บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะก็ได้นะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทดลองนะผมทำกาวเหนียว ที่ได้จากส่วนผสมจากยางธรรมชาติ FC ซึ่งครับสมัยก่อนนะสมัยเด็กน้อยนะครับผม FC ก็เอากาวนี้นะครับไปจับจักจั่นนะครับผมติดปีกจักจั่นนะครับผม โดยมีวิธีการผสมยังไงเดี๋ยวผมจะ มาผสมให้ชมนะครับว่าใช้ยางจากต้นไม้อะไรบ้างนะครับผม ครับผมเบื้องต้นครับเราต้องหาต้นกุงครับต้นกุง ยางต้นกุง FC เราเอายางจากต้นกุงครับ เบื้องต้นเอายางจากต้นกุงก่อนนะครับผม ซึ่งนี้ผมก็เจาะไว้หลายวันแล้ว FC ครับผม นี่ครับ เจาะทำเป็นร่องไว้พุทยางเนี่ย อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเอายางนี้ไปนะครับผม ซึ่งผม วันนั้นผมทำแล้วมัน ตัวยางมันออกช้าผมเลย ไม่ได้ทำครับผมวันนี้เราเอามาผสมกับยาง อีกต้นไม้อีกนิดนึงเอามาผสมให้ดูว่ามันจะเป็นยางเป็นกาวเหนียวหรือเปล่านะครับผม สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผมยังไม่รู้จักนะครับผมว่า ทำยังไงนะครับผม ใครที่อยู่บ้านนอกครับสมัยก่อนน่าจะรู้นะครับผมว่าการติดจักจั่นหรือจับจักจั่นสมัยก่อนก็ใช้ กาวเหนียวจากวิธีนี้นะครับผม FC นี่ครับผมเดี๋ยวบ่าวโทษทำชมครับผม นี่ยางจากต้นกุงนะครับผมก็เจาะไว้หลายวันแล้วละ ลองเอายาง ตั้งกล่องแป๊บนึงครับ FC นี่นะครับผมครับ นี่เป็นปอง ทดลอง FC ครับผม ไหน นี่ครับผม เราดูว่ามันจะเป็นกาวหรือเปล่านะครับผม สมัยก่อนก็นำติดจักจั่นเอาใส่ปลายไม้แล้วก็ ติดปีกจักจั่นนะครับ FC เป็นการทดลองครับทดลองด้วยครับผมทดลอง นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นยางจากต้นกุ้งนะครับผม ก็ต้องมีนะครับผม นี่นะ เราจะไม่ทำเยอะทำให้เป็นการทดลองครับทดลองดู เพื่อเป็นการต่อยอดนะผมอาจจะนำยางนี้ไปทำอย่างอื่นนะครับ ที่ติดดักจักจั่นดักแมลงวันนะครับผม นี่ครับผม เราได้ยางจากต้นกรุงแล้ว FC นะครับผมต่อไปครับ จะเป็นต้นยางจากต้นไม้ชนิดที่สองนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวผมจะแยกเอายางต้นกรุงออกมาก่อน FC ครับยางจากต้นกรุงนะ FC ต่อไปครับเราเอายางจากต้นไม้ต้นที่สองนะผมที่เพราะว่า เป็นยางที่ดีครับคือยางจากต้นมะเดื่อนะ FC อยู่ใต้ต้นมะเดื่อครับผมต้นมะเดื่อครับผม เราก็จะเจาะเอายางจากต้นมะเดื่อ FC นะครับผม มาทดลองว่ามันจะแจ๋วแค่ไหน FC เดี๋ยวผมจะลองทำที่ดักแมลงวันดูนะครับผม จะลอง จะช้าจังวะ นี่ครับผม ยาง บ่เอาบ่ดี บ่อะไรดี
Là một rõ vậy đấy.
เออเหรอเลย ไม่ เมื่อไร ยักษ์ ตัวยากเลยเหรอ ยางต้นไทรก็ได้ต้นโพก็ได้สิ เดี๋ยวเอาโอ้ โอ้ โอ้โอ้สิ โอ้โอ้โอ้ครับผม ยางตัวนี้เยอะครับผม ลองยางครับยางจากต้นมะเดื่อ FC สมัยก่อนนี้ก็ หน้านี้จะมีจักจั่นเยอะมากครับนะสมัยก่อน แต่ตอนนี้หาไม่ค่อยได้แล้วหมดแล้วนะครับผม ด้วยความที่ว่าป่าน้อยลงนะครับผม แล้วก็การล่าของคนก็เยอะขึ้นนะครับผม จักจั่นจะไม่ค่อยเห็นแล้วตัวนี้บ้านผม ครับผม ได้ยังไม่เยอะแต่นิดเดียวผมสิ เอาอีกนิดนึงครับเอานิดหน่อย เดี๋ยวตับเลย โทษครับกล้องอะไรไม่ นิ่งสิ ครับครับครับ ครับ ครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอานิดนึงนิดหน่อยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ยางจากต้นมะเดื่อแล้ว FC นะครับผม เอายางจากสองต้นนะครับต้นมะเดื่อกับต้นกุงนะครับผมมาผสมกันนะครับผม ต่อไปผมเอายางจากต้นกุงมาผสมกับยางต้นมะเดื่อ FC นี่นะผม นี่ยางจากต้นกุงนะครับผมนี่ยางจากต้นมะเดื่อ เนี่ยผมจะไม่ใส่เยอะก่อนใส่สักก้อนหนึ่งนะครับผม FC ฮึบนะครับผม ต่อไปก็ไปผสมครับผมผสมโคลโคเลโคเลครับผม นี่ครับ เริ่มไปกาว FC เริ่มนิ้วแล้วครับผม <laughs> เจ๋วครับผม ผมก็ทึ่งมากครับมันเป็นกาวได้ไงนะครับ นี่ครับเรียกครับผม แต่สมัยก่อนเขาใช้เป็น จาก ไม้ไผ่ครับทำบ้องจากไม้ไผ่นะครับผม นี่ครับเป็นกาว FC ทำแข็งแล้วก็ใส่ ยางจากกุ้งอีกครับผม แล้วเป็นการเหนียวๆก็ใส่ยางจากต้นกุ้งอีกนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวนิดนึงครับผม นี่เป็นกาวจากธรรมชาตินะครับผมนี่ ผมใส่หมดครับผม FC นี่ครับผม โคเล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  นะครับเป็นกาวครับ โอ้นี่มาก FC โอ้โห เจ้าคำนี้ครับผม นี่ครับผม ไม่น่าเชื่อต้องเชื่อผมตอนนี้เป็นกาวเหนียวแล้วครับผม FC นี่นะครับผม <laughs> แต่ถ้ามันเหนียวมันแข็งแล้วก็ใส่ยางจากต้นกุ้งอีกนะครับผมนี่มันแข็ง นี่คือยางจากต้นมะเดื่อเยอะก็เลยแข็งหน่อยครับผมครับผม FC ไม่น่าเชื่อต้องเชื่อครับผมนี่ครับผมนี่ครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาดักจักจั่นดูนะครับผม ดักแมลงวัน โทษทีนะครับผม นี่ครับผม โอ้น้องเหนียวหนึบครับผม <laughs> ก็ยัง นี่นะครับผมนี่ครับ FC เชื่อหรือไม่เชื่อครับผมไม่น่าเชื่อนะครับผม นี่ครับผม ถ้าติดผมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมนี่ครับผมนี่ โอ้เหนียวมาก FC โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นการทดลองครับทดลองทำกาวเหนียวนะครับจาก ยางธรรมชาตินะ FC เดี๋ยวผมจะลองไปนำไปดักแมลงวันดูว่าจะติดหรือเปล่านะครับผมโอเคครับคลิปนี้จบเพียงนี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่รอคุณอากุไดสวัสดีครับ